สวัสดีครับ พบกับ Car of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ รวมวิธีไล่หนูในห้องเครื่องรถ หนูเข้ารถยนต์ควรทำอย่างไรดี อีกหนึ่งปัญหาที่เจ้าของรถยนต์ต้องเผชิญ เมื่อหนูเข้าห้องเครื่องยนต์ หรือบางท่านเจอหนูเข้าไปในตัวห้องโดยสาร จากร่องรอยการก่อกวน ทั้งกลิ่น ฉี่และอึหนู ที่ทิ้งไว้ให้เป็นเรื่องน่ารำคาญใจ แถมยังสกปรกเป็นที่สะสมของเชื้อโรค บางรายเจอปัญหาหนัก ที่หนูกัดสายไฟ สายเบรก ก่อนจะแก้ปัญหาทั้งหมด เรามาทำความเข้าใจพฤติกรรมของหนูกันก่อน เพื่อการแก้ปัญหาได้ตรงจุด โดยแบ่งได้สองกรณีใหญ่ๆ คือหนูเข้ามาในรถ เพราะได้กลิ่นเศษอาหาร กับหนูเข้ามาหลบ เพราะความเงียบและปลอดภัย แถมมีไออุ่นจากเครื่องยนต์ช่วงพักตัวรถ จากนั้นรถคุณก็เหมือนที่พักหลับนอนของเหล่าหนูไปโดยปริยาย เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราก็ได้รวมวิธีป้องกัน วิธีไล่หนูเข้ารถยนต์ไว้ดังนี้ หนึ่ง ทำความสะอาดครั้งใหญ่ในห้องโดยสารและห้องเครื่อง เดี๋ยวนี้มีบริการที่คาแคร์ทั้งทำความสะอาดในห้องโดยสารและห้องเครื่องยนต์เสร็จสรรพไม่ต้องเปลืองแรง โดยค่าบริการอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย บาท หรือใครว่างทำเองก็ลองทำดูครับ สอง กำจัดแหล่งอาหารของหนู เป็นวิธีการเบสิก ใช้ป้องกันหนู คือไม่มีอาหาร ไม่มีแหล่งน้ำ ก็ไม่มีหนู ทำความสะอาดรอบๆที่จอดรถของคุณ การทิ้งขยะสดต้องมิดชิด ถังขยะแตกหรือไม่มีฝาปิดให้เปลี่ยน แหล่งน้ำขังให้เทน้ำออก น้ำขังให้กวาดลงที่ระบาย ขาดอาหาร ขาดน้ำ หนูก็ย้ายที่อยู่ไป ไม่มายุ่งกับรถคุณแน่นอน สาม เปิดฝากระโปรงรถทิ้งไว้ วิธีนี้ทำก็ต่อเมื่อคุณจอดรถในที่ร่มแบบหลังคาเท่านั้น เพราะการเปิดฝากระโปรงรถทิ้งไว้ เป็นการทำให้ในห้องเครื่องไม่เป็นที่สงบเกินไป หนูก็จะไม่ชอบ และเลิกเข้ามาอาศัยในห้องเครื่องเอง สี่ หาของสารพัดสิ่งที่หนูเกลียดมาวางไว้ หนูมีจมูกที่ดี และส่งกลิ่นฉุนๆ แต่ก็ต้องรับผลข้างเคียง ที่จะมีกลิ่นเหล่านี้ติดเข้ามาในรถด้วย เช่น ถ่าน้ำมันก๊าซในห้องเครื่อง ข้อควรระวังคือ น้ำมันก๊าซจะกัดวัสดุที่เป็นยาง วิธีทำคือ นำแปรงสีฟันเก่ามาจุ่ม และทาบางพื้นที่ เลี่ยงไม่ให้โดนซีลยาง วางลูกเหม็น วิธีที่ดี คือนำลูกเหม็น ใส่ตาข่ายตาทีๆ มัดวางไว้เป็นจุดๆ ก่อนเราใช้รถก็หยิบออก อย่าไล่หนู ขอบอกว่ามีอยู่มากในตลาดและซุปเปอร์มาร์เก็ต ทั้งของนอกของไทย แบบเม็ด แบบแผ่นแปะ หรือเป็นน้ำยา ก็เลือกมาใช้ได้ แต่ต้องเช็คเรื่องกลิ่นกันหน่อย เอาแบบที่ไม่ฉุน ห้า ปิดใต้ท้องรถให้สนิท วิธีนี้เปลืองเงินมากหน่อย แต่ก็ได้ผลดีทีเดียว ในรถบางรุ่น ก็เก็บใต้ท้องรถดี ไม่มีช่องพอให้หนูมุดเข้าแน่นอน ลองไล่เช็คแผ่นใต้รถดูว่า ติดจุดยึดครบทุกจุด หรือมีขาดก็เปลี่ยนซะ หรืออีกวิธีคือ เข้าร้านประดับยนต์ ถามหาแผ่นปิดใต้ท้องรถ ของแต่งสำหรับขาซิ่งทั้งหลาย ประโยชน์หลักคือ เพิ่มค่าอากาศพลศาสตร์ของรถให้ดีขึ้น โดยการควบคุมอากาศให้ไหลผ่านใต้ท้องรถได้ดี และประโยชน์รองก็คือ ปิดหนูเข้าห้องเครื่องได้ครับ หก เลี้ยงแมวสู้ ไม่ว่าวิธีไหนๆก็ยังแก้ไม่ได้ ก็ลองหันมาเลี้ยงแมวดู โดยหนูมีสัญชาตญาณที่ไม่ชอบแมว แค่มีกลิ่นหรือเจอแมวมาก่อกวนตลอด รับรองคุณจะไม่เจอหนูรบกวนอีกแน่นอน เจ็ด ย้ายที่จอดรถ ถือว่าเป็นการยอมแพ้เพื่อชนะ เพราะถ้าคุณไม่สะดวกเลี้ยงแมว หมดลูกเหม็น หนูมาใหม่ กำจัดเท่าไหร่ หนูก็ไม่หมด จอดรถหน้าบ้าน ก็ย้ายมาจอดในบ้านเสีย จะได้ควบคุมได้ หรือมีพื้นที่จอดในบ้านเยอะ ปรับตำแหน่งจอดรถ ให้ห่างท่อ ห่างครัว ห่างถังขยะ ก็ลดความเสี่ยงลงได้เยอะ แน่นอนว่าการป้องกันและกำจัดหนูในห้องเครื่องรถ หนูเข้ารถยนต์ เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความอดทน และทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะหนูชุดใหม่ สามารถแวะมาเยี่ยมเยือนได้เรื่อยๆ ถ้าสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวย ทางที่ดี เราควรรักษาความสะอาด รอบๆบ้าน รอบๆที่จอดรถให้ดี จะได้ปลอดภัยจากหนูอย่างยั่งยืน ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง รวมวิธีไล่หนูในห้องเครื่องรถ หนูเข้ารถยนต์ทำอย่างไรดี ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ